พบกับวิโรจน์แห่งร้านวิโรจน์ พรหมบัญชร ชั้นสามพันทิพย์งามวงวาน รับเช่าพระให้ราคาดีได้แล้วครับ
สวัสดีครับกลับมาอีกครั้งกับผมวิโรจน์ พรหมบัญชร ในรายการวิโรจน์ ส่องพระ ซึ่งเป็นช่องทางที่เน้นสาระและความรู้กับเพื่อนๆที่นักเป็นนักสะสมพระทั่วๆไปนะครับหรือนักสะสมรุ่นเก่าหรือมือใหม่ก็ช่างนะครับที่เราว่างเว้นอาจจะวางมือแล้วเราลืมไปก็ได้ว่าเทคนิคการดูพระเหล่านั้นนะฮะการพัฒนาเหรียญ ของเหรียญพระเก๊เนี่ยฮะมันพัฒนาไปได้ไกลถึงขนาดไหนและเหรียญที่แท้ๆนั้นฮะ มันยังกลับเอามาใช้ตรงนี้ได้ตำหนิติติงต่างๆยังนำกลับมาใช้ได้นะครับเพื่อนๆนะครับติดตามกันนะครับแล้วเรามาติดตามกันดูว่า เทคนิคการดูของผมวิโรจน์ พรหมบัญชรและรายการวิโรจน์ ส่องพระนั้น จะเน้นมุ่งสู่ความชัดเจนนะครับความชัดเจนของตามสไตล์ของวิโรจน์เนี่ยเหมือนของผมนี่ผมจะดูตามสไตล์อย่างนี้นะครับเพื่อนๆลองมาติดตามนะครับวันนี้นะครับเราจะมาดูเหรียญ ฉลองอายุเก้าสิบปี นะครับซึ่งเป็นเหรียญที่มียอดเป็นเหรียญที่ยอดนิยมมากนะครับจากราคาที่ไม่เคยได้แพงมากมายนะครับราคาตอนนั้นน่าจะอยู่กันประมาณสัก เริ่มเริ่มเมื่อสมัยผมหัดเล่นพระก็น่าจะอยู่ประมาณสัก หกร้อยบาทถึงแปดร้อยบาทนะครับเมื่อปีสามกว่านะครับสามพศสามสิบนะฮะณปัจจุบันนี้นะครับเหรียญที่มีความสวยนะครับราคาอัปเดตกันไปถึง ห้าหมื่น กว่าบาทก็มีนะครับ สามสี่หมื่น บาทขั้นต่ำนะครับ ซึ่งเป็นเหรียญที่มีราคาค่อนข้างสูงและเป็นเหรียญที่เป็นเหรียญที่ยอดนิยมมากนะครับสำหรับเพื่อนๆที่นักสะสมของเล่นผู้ที่เล่นสายหลวงพ่อผมนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเหรียญเทคนิคการดูเหรียญเก้าสิบปีนี้นะครับดูยังไงเดี๋ยวขอทีมงานช่วยกรุณาขึ้นภาพด้วยนะครับ ขั้นต้นนะครับ การสังเกตของเหรียญรุ่นเก้าสิบปีนี้นะครับนะฮะเหรียญละเก้าสิบปีนี้ของหลวงพ่อผมแห่งวัดช่องแคนี้นะครับเป็นลักษณะเหรียญรูปไข่นะครับเป็นเหรียญลักษณะเหรียญรูปไข่นะครับเทคนิคการดูของผมวิโรจน์ พรหมบัญชรนะครับนะฮะและรายการวิโรจน์ ส่องพระจะแนะนำให้เพื่อนๆดูนะครับว่าการดู แบบจบเจ้าไม่เล่าหรือนะครับเอามาใช้ได้นะครับเอามาใช้ได้จริงนะครับขั้นแรกนะครับผมจะแนะนำให้เพื่อนๆดูที่นะฮะด้านซ้ายมือนะครับที่ไหปลาร้าของหลวงพ่อผมด้านซ้ายมือนะครับที่ด้านซ้ายมือนะครับจะมีนะครับ จะมีร่องขีดนะครับสามขีดด้วยกันนะครับจะมีร่องขีดสามขีดด้วยกัน อันนี้เพื่อนๆเอามานำสังเกตและศึกษาได้มาจดจำได้นะครับนะฮะ แล้วอีกหนึ่งอีกหนึ่งจุดนะครับที่บริเวณคอเช่นกันนะครับถ้าเพื่อนๆดูตามภาพนะครับดูตามภาพนะฮะ ดูตามภาพนะครับว่าเพื่อนๆลองดูนะครับที่ตามภาพดูนะบริเวณคอทั้งด้านซ้ายและด้านขวานะฮะมักจะมีเส้นขีดนูนนะครับด้านซ้ายนะฮะด้านซ้ายก็จะมีหนึ่งขีดนะครับจรดหัวไหล่นะครับและด้านขวาก็จะมีสองขีดนะฮะระหว่างลำคอและที่หูนะครับอันนี้เอามาสังเกตกันได้นะครับเหรียญลักษณะของหลวงพ่อพรหมนะครับเหรียญเก้าสิบปีเนี่ยนะฮะ เป็นลักษณะเหรียญที่มีการปั๊มกระแทก สองถึงสาม ครั้ง นะฮะ สองถึงสาม ครั้งนี่หมายความว่าเพื่อกระแทกเน้นแห่งความคมของเหรียญนะครับเหรียญนี้ได้มีการกระแทกปั๊มได้มีความคมนะฮะมีความคมมาก เรามาสังเกตที่คำว่าที่ระลึกนะครับเหรียญรุ่นนี้นะครับเหรียญคำที่ฉลองอายุเก้าสิบปีเนี่ยที่คำว่าที่ระลึกนะครับที่ด้านขอบของเหรียญนะครับจะมีการปั๊มกระแทกนะครับปั๊มกระแทก สองถึงสาม ครั้งและจะเป็นรอยขยับเขยื้อนยุบลงไปเป็นเส้นร่องนะครับอันนี้เพื่อนๆเอามาศึกษาได้นะครับตัวเกมไม่สามารถผมว่านะครับ ในความรู้สึกของผมที่ดูศึกษามานะไม่น่าถอดติดนะครับและไปดูคำว่าที่ระลึกเช่นกันนะครับไปดูคำว่าที่ระลึกเช่นกันคืออักษรอักขระตัวลอลิงนะครับ ปลายหางลอลิงด้านบนที่ขีดนะครับมักจะมีขีดเส้นนะครับจะมีเส้นขีดเป็นขีดเป็นทิวๆลงไปอันนี้มักจะมีนะครับเพื่อนๆลองไปศึกษาดูนะครับแต่อย่าลืมนะครับอย่าลืมสังเกตในตัวอักขระในหนังสือต่างๆเหล่านี้นะครับนะฮะจะมีเส้นขีดเกินเส้นฝนขนแมวต่างๆนั้นนะครับเราก็เอามาวิเคราะห์เจาะลึกกันได้นะครับและอีกหนึ่งจุดนะครับผมจะให้แนะนำเพื่อนๆคือจุดนี้เป็นจุดไฮไลท์เลยนะครับจุดไฮไลท์จริงๆนะครับเพื่อนๆบางคนไม่ได้สังเกตเลยไม่เคยสังเกตนะครับดูระหว่างข้อพับมือด้านซ้ายของหลวงพ่อนะครับทีมงานช่วยขึ้นภาพนะครับ ตรงนี้นะครับนะฮะเป็นจุดที่เพื่อนๆไม่เคยสังเกตกันฮะ ตรงข้อพับด้านในนะฮะระหว่างข้อพับกับจีวรของหลวงพ่อเนี่ยนะครับจะมีเส้นขีดอยู่ขีดหนึ่งนะครับที่เป็นขีดนูนเหมือนติ่งนะครับขีดนี้นะครับจะมีทุกเหรียญจะมีทุกเหรียญเลยนะครับจะมีทุกเหรียญผมว่าตัวเก๊ๆถอดไม่น่าจะติดนะฮะแล้วตรงผ้าสังกติเช่นกันนะครับที่ลายดอกจันตรงหน้าหน้าอกสังกตินั้นเพื่อนๆก็บางคนก็รู้นะครับเรียนรู้มาบ้างในหนังสือเล่มต่างๆก็แนะนำให้เพื่อนๆได้ศึกษากันแต่ตรงนี้อย่าลืมสังเกตนะครับบริเวณขอบผ้าสังกติและผ้าจีวรนั้นมักจะมีเส้นขีดคมนะฮะมีเส้นขีดคมนะเพื่อนๆก็ลองไปนำปรับใช้ดูนะครับและตามลายมือต่างๆนะครับความคมชัดของเหรียญรุ่นนี้นะครับ ที่ผมบอกว่ามีการ ปั๊ม สามถึงสี่ ครั้งเราสันนิษฐานจากไหนครับจากคำว่าฉลองตัวอักฉลองที่อ่าฉลองครบรอบเก้าสิบปีเนี่ยนะครับนะฉลองครบรอบเก้าสิบปีเพื่อนๆลองศึกษาดูจะมีปั๊มกระแทกขยับเขยื้อนเป็น สองถึงสาม ครั้งอันนี้เพื่อเกิดความคมชัดนะฮะเพื่อนๆลองไปศึกษาดูนะครับเดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันบ้างอ่ะเรามาดูด้านหลังกันบ้างว่า ตำหนิของด้านหลัง ซับซ้อนไหมนะครับอ่ะทีมงานขึ้นภาพเรียบร้อยแล้วนะครับนะครับด้านหลังนะครับข้อสังเกตของด้านหลังนะครับผมจะมาสังเกตรอยตัดปิ้นนะครับรอยตัดปิ้นรอยตัดปิ้นนั้นนะครับดูยังไงรอยตัดปิ้นผมเคยแนะนำเพื่อนๆให้ดูเหรียญ ส่งน้ำใช่ไหมครับเหรียญส่งน้ำผมแนะนำเพื่อนๆให้ดูรอยตัดปิ้นด้านหลังนะครับจะมักจะมีรอยปิ้นคล้ายๆกับเหรียญส่งน้ำเช่นกันนะครับจะมีคล้ายๆเหรียญส่งน้ำเช่นกันอันนี้เราเอามาสังเกตเป็นข้อวิเคราะห์นะครับเป็นข้อวิเคราะห์ว่าเออเฮ้ยมันก็เป็นไปได้ตรงนั้นเหมือนกันนะฮะและจุดหลักใหญ่อีกหนึ่งจุดนะครับเรามาดูคำว่าวัดนะครับคำว่าวัดนะครับคำว่าวัดนั้นนะครับนะฮะเดี๋ยวผม ให้ทีมงานขึ้นภาพนะครับคำว่าวัดนั้นนะครับ ถ้าสังเกตให้ดีๆเราเอียงส่องให้ดีๆนะครับเหรียญนี้นะครับถ้ามีปั๊มกระแทกสามครั้งหรือสองครั้งเนี่ย ด้านหลังจะมีความคมชัดมากนะครับนะฮะจะมีความคมชัดจริงๆนะครับอักขระตัวไม้หันอากาศกับคำว่าดอเด็กนะครับตัวดอเด็กนั้นจะมีเส้นขีดพุ่งไปหายันเป็นเส้นขีดฝนขนแมวที่คมมากนะครับเป็นเส้นขีดฝนขนแมวที่คมมาก แล้วก็ยังมีนะครับไฮไลท์เหมือนกันนะครับคือจุดเม็ดผดต่างๆที่ผมเคยแนะนำกับเหรียญสองน้ำนะครับก็มีเช่นกันนะครับไม่น่าเชื่อนะครับว่าลักษณะการเราดูเพียงแค่นี้นะครับเราเอามาวิเคราะห์ได้ถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะครับนะฮะอันนี้แนะนำเพื่อนๆได้ศึกษากันนะครับแต่ถ้าให้ชัวร์นะครับให้ชัวร์ให้เด็ดขาดไปเลยนะครับเพื่อนๆบางคนนะครับผมบอกได้เลยว่า ตัวตัดนะครับตัวตัดถ้าเราเรายังยังงงสงสัยกับสิ่งเหล่านั้นนะครับเรามาดูตัวตัดเป็นการชี้ขาดอีกหนึ่งทีอันนี้คือเป็นมวลภาพโดยรวมนะครับนะฮะมวลภาพโดยรวมเพื่อนๆลองไปศึกษาดูตัวตัดนะครับตัวตัดด้านซ้ายและด้านขวาจะมีความแตกต่างกันโดยเห็นเด่นชัดนะครับโดยเด่นชัดคือด้านหนึ่งจะมีการตัดหยาบนะครับและอีกด้านหนึ่งจะมีการตัดคมหวานนะครับเพื่อนๆนะครับเดี๋ยวดูภาพตามกันไปนะครับนะฮะเพื่อนๆดูภาพตามกันไปนะครับอันนี้แหละครับเป็นตัวตัดของเหรียญฉลองอายุ เก้าสิบ ปีที่เพื่อนๆนักเล่นพระสะสมมือใหม่ก็ช่างนะครับ ก็จะมาดูตัวนี้นะครับแต่โดยรวมถ้าเกิดกรณีการมีการเลี่ยมเลี่ยมกรอบพลาสติกหรือว่ากรอบทองขึ้นมาเราไม่วิเคราะห์ยังไงล่ะครับ นะครับเราจะต้องไปแกะดูตัวตัดนะครับมันก็จะเป็นการเสียเวลาในการเทคนิคในการดูแบบสไตล์วิโรจน์ พรหมบัญชรนะครับในรายการช่องวิโรจน์ ส่องพระเนี่ยนะครับก็จะเน้นให้ดูแบบง่ายๆจบเจ้าไม่เล่าหรือตามสไตล์วิโรจน์นะครับเราก็มาดูจุดต่างๆที่แนะนำไปดังนี้ที่บอกกล่าวกับเพื่อนๆในขั้นต้นนะครับเอาโอเคนะครับนะฮะวันนี้นะครับก็ สาระดีๆนะครับกับผมวิโรจน์ พรหมบัญชรนะครับกับเหรียญอายุฉลองอายุ เก้าสิบ ปีนะครับไม่ยากไม่เย็นครับดูง่ายสบายตานะครับศึกษาง่ายนะครับไม่ต้องลี้ลับซับซ้อนเพื่อนงงนะครับเรามาดูตามที่ผมแนะนำนะครับเอาไปปรับใช้กันดูอันสิ่งไหนที่คิดว่ามันดีมันใช่เราเอาลองไปดูนะครับถ้าไม่ดีไม่ใช่เราก็ไปพลิกแพลงเอาแต่อย่าลืมนะครับอย่าลืมโดยเด็ดขาด ดูวันหน้าของพื้นเหรียญนะครับมีความคมชัดนะครับพระแท้มักมีความคมชัดไม่ปูดไม่บวมเพื่อนๆลองไปศึกษาดูนะครับวันนี้ผมวิโรจน์ พรหมบัญชรและรายการวิโรจน์ ส่องพระต้องขอลาเพื่อนๆไปอาทิตย์หน้าเรากลับมาเจอกันใหม่ว่าจะมีรุ่นรุ่นใดมาแนะนำให้เพื่อนได้ได้ศึกษาและสะสมให้ถูกแนวทางกันต่อไปวันนี้ผมขอลาเพื่อนๆสวัสดีครับ
เออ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 เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะเพื่อนๆนะเออที่ติดตามกันนะนะในช่องวิโรจน์ พรหมบัญชรในกับในรายการนะวิโรจน์ ส่องพระนี่นะเออมีสาระดีๆให้เพื่อนๆได้ติดตามแล้วได้เรียนรู้กันนะเออก็เอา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 เดี๋ยวเพื่อนๆนะเพื่อนๆดูรายการเขาแล้วนะถ้าเบื่อเก็บพระเก็บอะไรนะก็เอามาขายได้นะในเพจร้านวิโรจน์ พรหมบัญชรเขาก็ซื้อนะซื้อด้วยนะเออดูกันแล้วนะศึกษาหาความรู้ก็เอามาขายเขาก็ดีนะเออเออเออเอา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 เพื่อนๆนะเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยววันนี้ปู่แอบมาดูเขาอัดรายการด้วยโอ้ก็เขาทำดีเขาท่าดีเออเออเออมีความลับความรู้ดีความลับไม่เคยแอบเอามาบอกกันหมดเลยเออเดี๋ยวเพื่อนๆนะอย่าลืมนะเดี๋ยวปู่นะปู่ต้องรีบไปค้นหาพระก่อนนะเอามาขายให้เขาหน่อยเอามาขายให้เขาเขาให้สาระดีๆอย่างนี้เราก็มาแบ่งปันกันไปเออเออเออเอาเอาเอาเดี๋ยวปู่ไปก่อนปู่ไปก่อนเอาไปค้นพระก่อนนะเออเออเดี๋ยวหาพระมาขายเขาไม่ทันนะเออเออเอาเอาปู่ไปก่อนนะบายบายนะเออเออเออไปหาพระก่อนแล้วนะ